สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่ Biwty นะคะ วันนี้นะคะพี่ Biwty จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความหนาแน่นของกระดูกนะคะ ซึ่งกระดูกนะคะของเราเนาะยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ ก็ยิ่งมีความบาง มีความเปราะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในวัยผู้สูงอายุจะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เราจะแบ่งระดับนะคะความหนาแน่นของกระดูกนะคะ เป็นทั้งหมด สาม ระดับนะคะ ก็คือมีตั้งแต่กระดูกปกติกระดูกบางแล้วก็กระดูกพรุนนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าค่าความหนาแน่นของกระดูกนะคะ ตั้งแต่ลบหนึ่งขึ้นไปนะคะ ก็คือลบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ถือว่าปกติหมด แต่ถ้าในกรณีที่ค่านะคะอยู่ระหว่างลบ สองจุดห้า ถึงลบหนึ่งนะคะ แสดงว่ากระดูกเริ่มบางแหละ แต่ถ้าค่าน้อยกว่าลบ สองจุดห้า แสดงว่ากระดูกมีปัญหาแล้วก็คือกระดูกพรุนนะคะ มีโอกาสหกล้มแล้วกระดูกหักได้ง่ายนะคะ จะเกิดในวัยผู้สูงอายุค่อนข้างมากนะคะ เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ เทคนิควิธีจำของ Biwty นะคะ Biwty ก็จะจำแค่ตรงกลางค่ะ ก็คือกระดูกบางเนาะ ก็คือจำว่ากระดูกบางเนี่ยตั้งแต่ลบ สองจุดห้า ถึงลบหนึ่งหลังจากนั้นถ้ามากกว่าลบหนึ่งก็คือกระดูกปกติ ถ้าน้อยกว่าลบ สองจุดห้า ก็คือกระดูกพรุนนะคะ Biwty ก็จะจำแค่นี้นะคะ ก็วันนี้นะคะได้มาแชร์เทคนิคนะคะ วิธีการจำความหนาแน่นของกระดูกนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ Biwty จะมาแชร์อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า